ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้ก็มาพบกันคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะกับเปรี้ยว E-SAN KIN ZAP ค่ะมื้อนี้ก็มาจัดเป็นตำบักหุ่งตำทูโทนเนาะเพราะว่ามีตำปูปลาร้ากับตำหอยดองโอ้ยเว้าไปน้ำลายแตกไปพี่น้องแล้วก็มีดักแด้กับขั่วหมี่นำผักแกล้มก็มีมะระผักสลัดหมักแตงส่ำนั้นล่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างกินกันเถาะพี่น้องหิวแล้วเลือกบ่ได้กินสองตำเลยขั่วหมี่ร้อนๆกินเป็นเมี่ยงมันดูพี่น้องลงโตเป๊ะสั่งแม่ค้าว่าเผ็ดเผ็ดทั้งสองตำเลยตำบักหุ่งคันกินบ่เผ็ดจักเป็นจั่งใดดอกพี่น้องเป็นคือกันบ่มันต้องเผ็ดเผ็ดเนาะมันจั่งสะใจ ตำบักหุ่งนี่คันคันอยู่บ้านนี่เปรี้ยวก็สิตำกินเองล่ะ แต่ว่าอยู่หอมันต้องซื้อหลายอย่างหลายแนว จักครกจักสาก บักพริกบักนาวปลาแดก บักหุ่งบักเขือเคี่ยอีก ซื้อเขากินเอาครกละสามสิบบาท แต่กี้นี่เปรี้ยวก็บ่กินแต่บักเขือเคี่ย เพราะว่า อยากผิวขาวเดะ เลยกินบักเขือเคี่ยมันก็แซ่บอยู่ ถ้ามันสุกโพดก็บ่กินกลิ่นมันแรงน่ะพี่น้อง ตำหอยดองทรงแซ่บกว่าตำปูปลาร้า ทำไมมันอยู่ใกล้มือหยิบง่ายบ่ แซ่บหลายพี่น้อง ร้านนี้ปลาแดกเพิ่นนัว นัวสะใจดี ก่อนเปรี้ยวสิพบร้านตำบักหุ่งแซ่บๆจากร้านเนี่ย โดนอยู่เลยพี่น้อง ลองซิมไปเลยแหละ อันใดแซ่บก็กินต่อ อันไหนบ่แซ่บก็เซาซื้อ ตำบักหุ่งมันสิแซ่บแซ่บนำปลาแดกเลยพี่น้องว่าบ่ ร้านนี้เปรี้ยวซื้อประจำพอกินครั้งแรกว่าแซ่บก็กินตลอดมาเลย ย้ายหอแต่ละเที่ยต้องหา ร้านตำบักหุ่งใหม่ทุกเที่ยเลย เพราะมันไกลจากเก่าคันสิเที่ยวไปซื้อร้านเก่ามันก็บ่ได้นะพี่น้อง กินแบบเกาหลีมันคำดู คำใหญ่ขนาดพี่น้อง เมียงบักหุ่ง กินไปกินมา ความเผ็ดเริ่มมาแล้วบัดนี้พี่น้องตั้งแต่ข่อยสิกินเบิดที่นี่ ยาวใส่จักบาทก่อน ตำพริกแห้งนี่มันเผ็ดอีหลี พริกแห้งกับพริกสดในรสชาติมันต่างกันเด้ มันเป็นน้ำช่วงนี้บอกพริกแพงบุกระเจ้าเลยใส่พริกแห้งแทน ข้างล่าง ใส่พริกสดตำ ถ้าสั่งเผ็ดๆเนี่ย ใส่ให้เฮาอยู่ หาหน่อยล่ะ มันก็เผ็ดอยู่พี่น้องพริกสดนะ แต่ว่ามันเผ็ดไปข้าวเดียว พริกแห้งเนี่ยความเผ็ดมันสิ มาเรื่อยๆละอยู่น้ำขอบปากนี่นี่นี่ ตำบักหุ่งต้องกินหลายๆคนพี่น้องมันยังแซ่บ มีลำบากเนาะ ตำยำกลางเว็นนี่หุ่มกันมาข้าวเดียวเบิด เผ็ดปานใดก็แซ่บ ยากกันกิน เปรี้ยวนี่กินผู้เดียวบ่มีผู้ใดยาก แต่ก็เบิดเสย สิหมดแล้วนี่เหลือตอนบักเขือเคี่ยพี่น้อง สามสิบบาทอีกกระปูตัวนึง ย่อยน้ำค้างไปทั่วแล้วทีนี้ คนอีสานบ้านเฮานั่นพี่น้อง ไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้ แม่นเมนูตำบักหุ่งนี่แหละ ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา ก็หาซื้อปลาแดกไปกินคือเก่า นี่เราคือเอิ้นว่าลูกปลาแดกพี่น้อง แล้วตำบักเขือเคี่ย เอาขั่วหมี่แก้เผ็ดก่อนจักคำ เอาสำหรับพี่น้อง มื้อนี้จั่งใดเปรียวก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ ไว้มื้อหน้ามาพบกันใหม่เนาะ เมนูต่อไปเป็นอิหยังก็รอเบิ่งกันต่อไปเนาะค่ะ ฝากกดติดตามคลิปให้เปรียวนำเด้อ บ๊ายบาย